สวัสดีซาร่าวันนี้เรามีเครื่องออกกำลังกายรุ่นใหม่ล่าสุดมารีวิวและมันก็คือฮูล่าฮูปสปริงสามชั้น โอ้โห
ถามว่าเล่นยังไงใช่ไหม
อ่ามันคือฮูล่าฮูปแบบไหนครับไหนขอดูหน่อยสินี่ทุกคนดูนะเนี่ยมันคือฮูล่าฮูปรุ่นใหม่เว้ยมันเป็นรุ่นที่แปลกตามากอันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยมันเป็นแบบสปริง อย่างนี้เลยมันเป็นสปริงสามชั้นด้วยนะน้ำหนักเป็นไงพี่ปั้นน้ำหนัก
หนักอยู่
หนักอยู่นะแต่อะไรรู้ไหมมันเล่นง่ายมากกว่าเดิมแบบฮูล่าฮูปแบบดั้งเดิมที่เราเคยรู้จักที่เป็นห่วงๆใช่ไหมอันนี้เด็กก็สามารถเล่นได้เดี๋ยวให้พี่เขาปั้นเขาสาธิตรีวิวให้ดูว่าเล่นได้ง่ายจริงหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพี่ปั้นเขาเล่นได้จริงหรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะและขั้นตอนต่อจากนี้ไปพี่เขาปั้นเขาจะมารีวิวการเล่นฮูล่าฮูปรุ่นใหม่ล่าสุดแบบสปริงสามชั้นว่าเล่นได้ง่ายจริงหรือเปล่าอ่ะมาดูกันเลยหนึ่งสอง
ใช่
สาม อ่า โอ้ยเฮ้ยทุกคนดูนะนี่ นี่ขนาดเด็กยังเล่นได้เลย นี่เป็นไง โอ้โหโอ้โหนี่เล่นง่ายกว่าเดิมนะมันเป็นแบบสปริงนะ นี่โอ้โหไม่ธรรมดาเล่นง่าย เล่นง่ายกว่าเดิมเว้ย เออ นี่โอ้โหโอ้โห รับรองว่าต่อไปนี้เราจะต้องมีกล้ามท้องกันทั้งบ้านแน่นอนครับ อือหืออ่ะเดี๋ยวเราเห็นเขาปั้นไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมาดูพ่อนะปกติพ่อจะเล่นฮูลาฮูปไม่เป็นเลยทุกคนฮูลาฮูปนี่ผมเล่นไม่เป็นเลยนะยิ่งแบบวงกลมแบบธรรมดาเนี่ยผมเล่นไม่เป็นเดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวผมจะเล่นแบบเนี้ยว่าผมจะเล่นเป็นหรือเปล่า <laughs> มามาดูกันเลยทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะปกติผมเล่นไม่เป็นเลยนะอ่าเด็กๆต้องออกห่างๆนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักพอสมควรทีนี้เขาบอกว่าวิธีการเล่นเนี่ยเราจะกางออกอย่างนี้ไม่ได้นะกางออกอ่ะมันไม่เหมือนกับฮูลาฮูปแบบวงกลมเว้ยเขาบอกว่ามันจะถ้ากางออกมันมันจะแรงเหวี่ยงมันจะไม่ได้เขาวิธีการเล่นของเขาเนี่ย คู่มือเขาบอกว่าให้รวบมาอย่างนี้ทุกคนนี่ให้รวบอย่างนี้เลยนะครับรวบอย่างนี้แน่นๆเลยติดพุงเราเลยนะครับรวบแน่นๆหลังจากนั้นเราก็เหวี่ยงนะฮะเหวี่ยงตามไอ้นี่เลยนะครับเดี๋ยวลองดูว่า มันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะหนึ่ง สอง ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยได้ผลป่ะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเล่นง่ายอ่ะเฮ้ยได้ผลอ่ะคือมันมีแรงเหวี่ยงใช่ไหมมันมีน้ำหนักตรงปลายเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเล่นง่ายอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าผมเล่นได้เนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้มันมีน้ำหนักพอสมควรนะทุกคนนะมีน้ำหนักนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันเป็นแบบสปริงอันนี้มันไม่บาดท้องด้วยเว้ย เออได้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 อยู่โอ้โหโอ้โหโดนบ่อปลา โอ้ยเล่นได้ทุกคน เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เมื่อกี้คิวของพี่เขาปั้นใช่ไหมต่อไปเป็นคิวของน้องข้าวปุ้น
กัปตัน
อ๋อกัปตันใช่ไหมกัปตันยังเล็กเกินไปยังเล่นไม่ได้นะเพราะว่ากัปตันแค่เท่าไหร่เองสามขวบนะแล้วก็ตัวผอมด้วยนะครับตัวนี้มันน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ ห้าขวบใช่ไหมแล้วของข้าวปุ้นกี่ขวบครับ เรามาดูเด็กเจ็ดขวบว่าเล่นเป็นหรือเปล่านะนี่เดี๋ยวปรับกล้องให้ปึ๊บ อ้าวเตรียมตัวหนึ่งสอง one two three โอ้โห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 
ไหนงอนเต้น
โอ้โอ้โห เฮ้ย โอ้แรงมากทุกคน
เพิ่มจะเป็นสูงสุด
อือหือโอ้โหโอ้โห
เต้นตลกตลก
โอ้โห ได้เฉย เป็นไงครับมันหนักไหม ไม่หนักนะ กำลังดีใช่ไหมครับ โอ้ย ไม่น่าเชื่อทุกคนผมเล่นแป๊บเดียวเมื่อกี้นะเหงื่อออกเลยอะ เนี่ยถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ อืมอันนี้ เป็นไงใช้ได้นะและที่สำคัญอะไรรู้ไหมมันมันเก็บง่ายเว้ยทุกคนเนี่ยแค่ม้วนแบบนี้นะครับแค่ม้วนอย่างเงี้ยแค่นี้นะครับพื้นที่การเก็บแล้วก็เก็บสะดวกไม่เกะกะเหมือนฮูลาฮูปรุ่นเก่าด้วยนะนี่อย่างนี้เลยอ่ะใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้หรือสามารถสั่งซื้อหน้าคลิปได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปกดสั่งซื้อที่ตะกร้าในพิกัดข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับฮูล่าฮูปสปริงสามชั้น